สวัสดีค่ะ Thainorwegiantoday วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ เป็นประโยคพื้นฐานที่ต้องรู้และก็ใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเราย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์หรือว่าเรามาท่องเที่ยว หรือว่าเรามาเรียนในห้องเรียนในวันแรก หรือว่าจะใช้กับในการติดต่อสื่อสารกับคนนอร์เวย์หรือว่ากับครอบครัว ประโยคเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประโยคที่ 1 Hva heter du? Hva heter du? คุณชื่ออะไร เราก็จะตอบว่า Jeg heter เราก็ใส่ชื่อของเราไปนะคะ พอมีชื่อเสร็จ เขาก็ต้องถามต่อว่า เรามาจากที่ไหน Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? คุณมาจากที่ไหนล่ะ เอ เราจะตอบว่ายังไงนะ เราก็จะตอบว่า Jeg kommer fra Thailand. Jeg kommer fra Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยนะสิ แล้วบางคนก็อาจจะสงสัยลึกเข้าไปอีกนะ ว่า Hvor i Thailand kommer du fra? Hvor i Thailand kommer du fra? แล้วคุณมาจากส่วนไหนของประเทศไทย หรือว่าจังหวัดไหนของประเทศไทยล่ะ เราก็จะตอบว่า Jeg kommer fra จุดจุดจุดถ้าเรามาจากทางภาคเหนือ เราก็จะตอบว่า Jeg kommer fra nord ทางภาคอีสาน หรือว่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็จะตอบว่า Jeg kommer fra nordøst ทางภาคใต้ Jeg kommer fra sør. ถ้าเรามาจากกรุงเทพ เราก็จะตอบว่า Jeg kommer fra Bangkok ประโยคต่อไปก็คือ Hvor bor du? Hvor bor du? คุณพักอยู่ที่ไหนหรอ เราก็จะตอบว่า Jeg bor i Oslo หรือว่า Jeg bor i Stavanger หรือว่าจะเป็น Jeg bor i Bergen เป็นต้นนะคะ เราพักอยู่ที่ไหนเราก็ใส่ตรงนั้นไปนะ ประโยคต่อไปนะคะก็จะเป็น Når kom du til Norge? Når kom du til Norge? คุณมาอยู่ที่นอร์เวย์เมื่อไหร่ล่ะ เราก็จะตอบว่า Jeg kom til Norge for 5 måneder หรือว่า Jeg kom til Norge for 2 år siden เราก็จะใส่ ตัวเลขที่เรา มาอยู่ที่นี่นะคะ ลงไปนะคะ จะเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีก็ใส่ลงไปนะคะ Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? คุณอายุเท่าไหร่ล่ะ Jeg er 35 år. Jeg er 25 år. อายุเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนมากประโยค ที่ถามเกี่ยวกับอายุอะค่ะ จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะ ส่วนมากจะถามในชั้นเรียนหรือว่า กับครอบครัวมากกว่านะคะ เพื่อนฝูงก็ได้นะ แต่ส่วนมากคนทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยถามกันเกี่ยวกับอายุนะคะ แต่ก็เป็นประโยคที่เราก็ควรที่จะต้องรู้นะคะ Er du gift? Er du gift? คุณแต่งงานหรือยัง ถ้าแต่งงานเราก็จะบอกว่า Ja, jeg er gift. ถ้าเราไม่ได้แต่งงานล่ะ เราจะพูดว่ายังไง Nei, jeg er ikke gift. Nei, jeg er ikke gift. มีคนเขาก็สงสัยอีกนะว่า ถ้าคุณแต่งงาน คุณมีลูกหรือเปล่า Har du barn? Har du barn? คุณมีลูกไหม ถ้ามีเราก็ตอบว่า Ja, jeg har to barn หรือว่า Jeg har tre barn. ถ้าไม่มีล่ะ Nei. Nei, jeg har ikke barn. Jeg har ikke barn. ไม่ค่ะ ฉันยังไม่มีลูก ก็จะมีคนถามอีกนะคะว่า มีลูกกี่คนล่ะ Hvor mange barn har du? Hvor mange barn har du? คุณมีลูกกี่คนล่ะ Jeg har to barn. Jeg har ett barn. แล้วเขาก็จะถามอีกต่อไปว่า Har du gutt eller jente? ถ้ามีลูกสาวกับลูกชายก็ตอบว่า Jeg har en gutt og ei jente. ถ้ามีลูกคนเดียวที่เป็นผู้ชายก็ตอบว่า Jeg har en gutt หรือว่า Jeg har ei jente. Kan du snakke engelsk? Kan du snakke engelsk?
ตัวที่เป็น engelsk คือเติมตัว s กับตัว k ด้วยนะคะ ท้ายหลังก็จะเป็น sk Kan du snakke engelsk? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ถ้าเราพูดได้เราก็จะตอบว่า Ja, jeg kan snakke engelsk. ถ้าเราพูดได้นิดเดียวล่ะ เราจะบอกว่ายังไง Ja, jeg kan snakke litt engelsk. ถ้าไม่ได้ล่ะ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เราจะบอกว่ายังไง Nei, jeg kan ikke snakke engelsk. Nei, jeg kan ikke snakke engelsk. อันนี้ก็จะเป็นอีกประโยคคำถามหนึ่งนะคะ ที่คล้ายๆประโยคเมื่อกี้ค่ะ Snakker du engelsk? Snakker du engelsk? คุณพูดภาษาอังกฤษไหม Ja, jeg snakker engelsk og thai. Ja, jeg snakker engelsk og thai. ฉันพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะ Nei, jeg snakker ikke engelsk. Jeg snakker bare thai. ไม่อะฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ฉันพูดได้แต่ภาษาไทย จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เป็นประโยคคำถามคำตอบที่พื้นฐานมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องใช้เมื่อเรามาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมหมั่นฝึกฝนและก็พูดคุยอ่านออกเสียงให้เป็นประจำนะคะ แล้วเราก็จะได้อัตโนมัติเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ha det fint!